สวัสดีครับ อาเล็กซ์ อาเล็กซ์ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หนูจะทำอะไรครับ
ไม่รู้
หืม
ไม่รู้ I forgot to do.
ไม่รู้ ไม่รู้ว่าจะทำอะไรเลย โอ้เอาช่วยป๊าป๊าเร็วๆข้างหลังเดี๋ยวไม่เสร็จง่าย
สวัสดีจากออสเตรเลียค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้เรากำลังจะพากันประกอบที่วางถังขยะนะคะ ที่เป็นขยะสามถังวางอยู่ตรงนั้นเนาะ ประกอบแล้วก็เดี๋ยวจะเอามาวางแถวๆนี้แหละตรงที่เขาปลูกหญ้าใหม่นี่นะคะ แต่ตอนนี้ก็ยังบ่ทันได้มีไอเดียว่าจะวางไว้ตรงไหนดีนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวลองประกอบเบิ่งก่อนแล้วก็เฮาวางไว้ตรงไหนเขาจะเหมาะเนาะเฮาก็จะวางตรงนั้นเสร็จแล้วเดี๋ยวแม่จ๋าจะรื้อดอกไม้รื้อหยังแล้วก็เฮ็ดแปลงใหม่ เดี๋ยวจะขนหินขนหยังออกแล้วก็เตรียมแปลงไว้ถ้าปลูกดอกไม้ปีหน้านะคะ สำหรับที่วางถังขยะอันนี้เฮ็ดจากอลูมิเนียมนะคะ เป็นอลูมิเนียมเนาะก็น้ำหนักบ่หนักปานใดนะคะเราก็สามารถยกมาประกอบตรงนี้ได้เลย อันนี้ก็คือพ่อบ้านเพิ่นสั่งมาจากออนไลน์นะคะ สั่งออนไลน์มาเขาเจ้าก็จะแพ็กมาแบบว่าเป็นชิ้นส่วนเป็นหยังมาแยกแยะมาให้เรานะคะ แล้วก็จะมีแบบมาให้เราเบิ่งพร้อมเนาะ เสร็จแล้วเรามาฮอดเราก็จะมาแกะออกแล้วก็ค่อยๆประกอบตามแบบที่เขาบอกแหละนะคะ พอประกอบมาได้สักพักหนึ่งก็ค่อนข้างที่จะประกอบยากอยู่เพราะว่าอะไหล่ชิ้นส่วนเขาหลายค่ะ เล็กๆน้อยๆแล้วก็น็อตอิหยังต่างๆสกรูอิหยังต่างๆ คือหลายขนาดแรงค่อนข้างที่จะประกอบยากเลยทีเดียวค่ะพี่น้อง หลังจากที่งุมๆซาวๆกันอยู่สักพักก็บ่แล้วดอกค่ะพี่น้อง เอาไว้ก่อนเพราะว่าได้เวลาที่จะต้องไปส่งน้องอเล็กเพิ่นไปเล่นปิงปองที่โรงเรียนแล้วนะคะ อาทิตย์หนึ่งเพิ่นก็จะเล่นปิงปองอยู่2มื้อนะคะ ก็เล่นเทื่อละชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงครึ่งประมาณนี้นะคะ
Papa.
Ja. Ist schon halb.
Bye bye Schatzi.
Achtung, Auto.
Also
ระวังรถก่อนลูกรอก่อนรอก่อน
Steig aus.
Also Papa, ich bin früher, oder?
Mhm.
Bye bye เดี๋ยวมามามารับนะลูก
Tschüss, Papa.
Bye.
Bye bye.
Can open or not?
ถอยกลับมาเบิ่งก่อนว่าเพิ่นจะเปิดประตูได้บ่เพราะว่าห่าลางเทื่อก็เปิดบ่ได้เนาะทางในล็อกนะคะ ต้องรอให้คนทางในมาเปิดให้จึงจะเปิดได้นะคะ
อือฮึ
เข้าไปในอาคารได้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยว ตอนนี้เราจะพากันไปหาเลาะรอเวลาที่จะมารับเพิ่นหลังเลิกนะคะ เพิ่นจะเล่นอยู่ประมาณชั่วโมงครึ่งถึง2ชั่วโมงเนาะขี้คร้านเข้าบ้านค่ะเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องออกมารับเพิ่นอีกเนาะก็เลยแบบว่า
พากันมาหาย่างเลาะเบิ่งของนู่นนี่นั่นไปช่วงนี้ก็คือใกล้จะถึงเทศกาลฮาโลวีนแล้วของตกแต่งบ้านบ่ว่าจะเป็น ขนมอิหยังต่างๆเนาะนี่อย่างแผนกนี้ก็จะเป็นขนมที่เกี่ยวกับฮาโลวีนเนาะซื้อไปไว้แจกเด็กๆในวันฮาโลวีนนะคะก็จะมีขายมีหยังแล้วนะก็จะประมาณนี้เนาะพาพี่น้องมาเลาะเบิ่งของค่ะ
อือฮึ
Caffè latte.
Daniel.
Half kilo €4. What about this one? Same.
เลาะไปเลาะมาก็ได้ของกินของใช้ติดไม้ติดมือมานิดหน่อยค่ะก็บ่ได้ซื้อหยังหลายเพราะว่าช่วงนี้เราก็มาชอปปิงซื้อของกันแทบจะทุกมื้อ มื้อเว้นมื้อเลยก็ว่าได้นะคะเออนั่นล่ะคือมาบ่อยมากๆ
Ein Frühstück, Papa.
เสร็จแล้วเหรอ
Und du?
Was
Fußball.
Valley, will, Volley, wo, was, Wasser.
Super
O.
gut. พริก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 ก็ยังพอได้เก็บกินอยู่นะคะ แล้วก็ บักเขือคืน นี่หน่วยบักเขือคืน หน่วยหลายอยู่ เต็มอยู่ค่ะทางนี้นี่ เดี๋ยววันนี้จะเก็บไปกินกับน้ำพริก บักเขือคืนนะคะ หลายอยู่ นี่ เดี๋ยวจะไปเก็บอยู่ในกระถางข้างบ้านพร้อมนะคะ ระวังหนามระวังหนามนี่ เขือคืน นี่ นี่
ช่วงนี้อากาศยามคืนก็หนาวจัดอยู่นะคะ แต่ว่าบักเขือเราก็ยังอยู่ดีค่ะ อันนี้เป็นดอกผักที่เพื่อนบ้านเพิ่นเอามาให้ค่ะพี่น้องเพิ่นปลูก คือแบบว่ามีแต่หัวงามๆบ่มีมอดมีแมงบ่มีตัวทากมากินผักของเพิ่นเลยนะคะ งามแรงเพื่อนบ้านที่อยู่ฝั่งตรงข้ามเดี๋ยวแม่จ๋าจะแกะเฮ็ดเป็นผัดผักให้น้องอเล็กเนาะเพราะว่าเพิ่นมักกินบรอกโคลีเพิ่นก็มักกินเช่นกันแล้วก็เดี๋ยวแม่จ๋าจะแบ่งไว้ท่าเฮ็ดแกงส้มพร้อมนะคะ กะเบิ่งแหน่ดอกเขาแหมช่อใหญ่ใหญ่ค่ะพี่น้องสมบูรณ์แรงแล้วก็งามคักนะคะท่าทางจะหวานกรอบมากๆเพิ่นเก็บมาให้นะคะใหม่ๆเลยค่ะพี่น้อง และตอนนี้งานถังขยะของเราก็นี่จะประมาณนี้เลยนะคะ ประกอบเสร็จแล้วหน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้เลย แต่ว่ายังบ่ทันเสร็จดอกค่ะพี่น้อง มีอะไหล่ชิ้นหนึ่งที่อยู่ด้านหลังเขาเจ้าส่งมาให้ผิดนะคะเราก็เลยต้องส่งเรื่องไปใหม่แล้วก็เดี๋ยวเขาเจ้าจะส่งมาให้แล้วก็เปลี่ยนให้เราใหม่เนาะแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาประกอบด้านบนเพื่อปิดนะคะ เพราะว่าเราสามารถเปิดด้านหน้าแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ ถังขยะตรงเนี้ยคือจะเป็น3ช่องค่ะพี่น้องเราเปิดได้3ช่อง แล้วทีนี้เราก็จะลากเข้าลากออกเวลารถขยะเขามาเก็บขยะนะคะ แต่ว่าเวลาเราทิ้งนะคะ เราก็จะเปิดฝาด้านบนนะคะ เปิดเอาขยะทิ้งประมาณเนี้ยแต่ว่ายังบ่ทันติดตั้งดอกเราก็ต้องรอก่อนเพราะว่าเขาส่งอะไหล่มาให้ผิดค่ะ เดี๋ยวรอเปลี่ยนก่อนนะคะ ดอกเบญจมาศกำลังออกดอก แต่ว่าต้นเขาสูงเป็นพุ่มแล้วก็เขาเอนมานำทางเดี๋ยวพ่อบ้านเพิ่นตัดหญ้าเดี๋ยวสิมาตัดต้นอันนี้แม่จ๋าก็เลย หาอิหยังมามัดไว้นะคะ เอาออกเนาะแล้วก็ บรรยากาศสวนหลังบ้านของเราตอนนี้ก็จะประมาณนี้ อันนี้คือกำลังตัดเหล็กนะคะนี่ เดี๋ยวเราจะเอาไปทิ้งนะคะ แม่จ๋ากะ เคลียร์สวนนู่นนี่นั่น ก็จะประมาณนี้นะคะนี่ ดอกเบญจมาศ มาลุ้นกันค่ะว่าสิเป็นสีหยังนะคะ แต่ว่าต้นเขาสูงใหญ่แฮงนะคะ เป็นพุ่ม ใกล้ก็บ่ได้เด้ จับค่อยๆก็หักนะคะ นี่แม่จ๋ากะ ค่อยๆตัดแต่งทิ้งขยะไปอันไหนแห้งอันไหนพอตัดพอเก็บกะ เคลียร์สวนไปพร้อมนะคะ นี่ ทางนี้ก็มัดขึ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ ดอกเบญจมาศนะคะ ทางนี้ก็เบิ่ง แม่จ๋าปลูกใส่กัน อันนี้เขาออกดอกแล้วเห็นบ่ นี่เป็นสีนี่ สวยดีค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะ กำลังจะบานนะคะ เห็นบ่ ประมาณนี้เนาะแม่จ๋าก็ตัด ต้นใหญ่หลายนะคะ พ่อบ้านเพิ่นว่าเพิ่นตัดหญ้ายากแม่จ๋าก็ ค่อยๆตัดออกไป นี่ แล้วก็มีหลายอย่างอีกที่ต้องเคลียร์ค่ะ เห็นบ่ หักล้มระเนระนาดอยู่เดี๋ยวแม่จ๋าจะต้องตัดออกนะคะ อันนี้ก็ เบญจมาศเช่นกันนะคะ นี่ ทางนี้ก็จะเคลียร์อันนี้ก็ล้มระเนระนาดเดี๋ยวต้องเคลียร์ออกนะคะ นี่สวนหลังบ้านของเรา ตัดต้นไม้ต้นนี้ออกแล้วนะคะ บัดนี้อัน กะหล่ำดาวของแม่จ๋า ออกดอกแล้วพี่น้องออกเป็นแบบว่าตุ่มๆแล้ว ประมาณนี้นะคะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับป้าป้า
สวัสดีครับ
ไปไหนครับ ไปไหนลูก ไปไหนเอ่ย
I think Kufstein or Innsbruck, I don't know.
อือฮึ <laughs> เอาขยะไปทิ้งกะ
I think Kufstein, oder?
มีหินมีเหล็กมีกระดาษลังนะคะ นั่นน่ะแม่จ๋าว่าจะตัด ดอกไม้ตัดหยังเคลียร์สวนจักหน่อยเนาะ ป๊าป๊าเพิ่นก็บอกต้องไปกับฉันด้วยเพิ่นว่าก็เลยได้มานำนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปบ้านย่าเนาะ เฮาซื้อเฮาได้อันนี้มาให้ย่านะคะขวดน้ำสำหรับทำน้ำโซดานะคะเอาไปให้ย่า แต่ว่าเราจะเอาขยะไปทิ้งกันก่อนแล้ว เดี๋ยวเราจะไปบ้านย่ากันนะคะ มาถึงอเล็กเพิ่นก็บอกว่ามาม่าไม่ต้องลงมาช่วยเพิ่นว่าเดี๋ยวอเล็กทำเองรออยู่นี่แหละเพิ่นว่า ขยะที่เราเอามาทิ้งก็จะมีเหล็กที่ตัดเมื่อกี้นะคะ3ท่อน4ท่อนประมาณนี้แล้วก็จะมีโฟมแล้วก็มีลังกระดาษนะคะที่ ห่อบ้านขยะที่เราประกอบแล้วนั่นล่ะก็เสียค่าทิ้งประมาณ10กว่ายูโรนะคะมื้อนี้ทิ้งขยะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปบรรยากันต่อค่ะพี่น้องแวะไปทักทายย่าแหน่จักหน่อยนะคะสำหรับช่วงนี้ก็จะมีฟักทองนะคะมาวางขายกันอยู่แบบนี้เลยเราก็สามารถไปเลือกซื้อเลยบ่มีคนขายค่ะพี่น้องซื้อแล้วก็จ่ายตังเองเลยนะคะตะกี้ไปบ้านย่ามาแล้วพอดีเพิ่นบ่อยู่บ้านค่ะพี่น้องโทรหาก็บ่มีคนรับได้ยินเสียงโทรศัพท์อยู่ในบ้านแสดงว่าย่าบ่อยู่นะคะออกไปข้างนอกแต่ว่าเพิ่นบ่ได้เอาโทรศัพท์มือถือไปพร้อมเนาะเราก็เลยแบบว่าวางกระป๋องขวดน้ำไว้หน้าบ้านให้เพิ่นเราก็เลยกลับเข้ามาบ้านแล้วก็มาเคลียร์สวนเคลียร์หยังต่อตัดต้นไม้ตัดอิหยังต่างๆมื้อนี้ก็จะเป็นมื้อที่ทุกๆปีก่อนฤดูหนาวนะคะเขาเจ้าก็จะมีแบบว่าที่ถังขยะขนาดใหญ่มาวางอยู่ที่หน้าโรงเรียนหน้าปากซอยที่บ้านของเรานี่แหละเราก็จะตัดกิ่งไม้ตัดผู้ใดมีหยังตัดผู้ใดต้องการเคลียร์สวนช่วงนี้ก็คือว่าตัดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็ขนไปทิ้งตรงหน้าโรงเรียนนะคะและที่ขนไปทิ้งก็จะเป็นการทิ้งฟรีนะคะเพราะว่าเขาเจ้าจะเอาไปรีไซเคิลเป็นเฮ็ดเป็นปุ๋ยหมักนู่นนี่นั่นต่อไปเนาะแต่ว่าถ้าเราทิ้งนอกเหนือจากนี้ขนไปทิ้งเหมือนที่เราเอาไปทิ้งเมื่อกี้คือเราก็จะต้องมีการจ่ายตังค์เสียค่าทิ้งนะคะ ปีนี้ก็ถือว่าน้อยมากๆแล้วนะคะจากที่ทุกๆปีเราจะตัดกันเยอะมากก็คือรั้วไม้รั้วต้นไม้ของเราที่เรารื้อออกนั่นแหละค่ะพี่น้องขนกันบ่หวาดบ่ไหวตัดทั้งวันนะคะแล้วก็ขนไปทิ้งก็คืองานหนักเช่นกันเนาะแต่ละปีนะคะแต่ว่าปีนี้ก็สำบายแหน่แต่ว่าก็ยังมีให้ตัดแหน่อยู่ก็ถือว่าโอเคอยู่นะคะแล้วก็ที่เราจงไว้อยู่ริมรั้วก็จงไว้ถ้านั่งร่มนะคะเอาไว้เป็นร่มเวลาฤดูร้อนนะคะในระหว่างที่พ่อบ้านเพิ่นขนกิ่งไม้ต่างๆไปทิ้งเดี๋ยวแม่จ๋าจะมาเคลียร์แปลงดาวเรืองนะคะเพราะว่าดาวเรืองเขาต้นสูงแล้วก็ร่มเขาไปบังแสงนะคะกะหล่ำดาวของเราได้แสงบ่เพียงพอค่ะพี่น้องและอีกอย่างหนึ่งคือแม่จ๋าจะต้องการรื้อเพื่อที่จะ ปลูกคะน้าใบหยิกหรือว่าปลูกหอมนะคะนั่นล่ะเพราะว่าเอาไว้ก็เราต้องได้รื้ออยู่ดีอะ
อันนี้แม่จ๋าจะบ่เอาไปทิ้งนะคะ ตัดแล้วก็จะเอาทิ้งลงตรงนี้เลย ตัดเป็นชิ้นน้อยๆนะคะ เพื่อให้เขาแบบว่าหมักเป็นปุ๋ยเนาะเดี๋ยวแม่จ๋าจะปลูกผักอย่างอื่นนะคะ ดอกไม้เสียดายไหมลูกเสียดายดอกไม้สวยๆไหมเสียดายแต่เราต้องตัดทิ้งนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะปลูกอย่างอื่นค่ะพี่น้องนี่นะคะ งานสวนสำหรับวันนี้นะคะป๊าป๊าเอาขยะไปทิ้งหนูไม่ได้ไปด้วย ตัดรอ เที่ยวที่สองคิดเบิ่งถ้าเฮาบ่ตัดรั้วต้นไม้ออกเฮ็ดกันจนบ่หวาดบ่ไหวแล้วก็ต้องขนไปทิ้งค่ะพี่น้องก็จะประมาณนี้แหละ ที่เหตุผลหนึ่งพ่อบ้านเพิ่นตัดสินใจรั้วรื้อรั้วต้นไม้ออกนะคะ แล้วก็ใส่รั้วอย่างอื่นแทนนะคะ ก็ปล่อยให้เพิ่นพากันเก็บพากันเคลียร์แม่จ๋าก็เคลียร์แปลงตรงนี้นะคะสำหรับการปลูกค่ะพี่น้อง
เสร็จเรียบร้อยหนึ่งแปลงสำหรับดาวเรืองตรงนี้รื้อแล้วแม่จ๋าจะไปรื้อตรงนู้นอีกนะคะ แปลงนู้นรื้อออกหมดเลยนะแล้วก็กระเทียมที่แม่จ๋าปลูกไว้ตรงนั้นเกิดแล้วเดี๋ยวจะพาเบิ่งนะคะพ่อบ้านตัดหญ้าไปเดี๋ยวแม่จ๋าจะพามาเบิ่งผัก
ผักชีอยู่ตรงนี้แม่จ๋าคิดว่าเขาน่าจะพอแยกแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่จ๋าจะแยกออกแล้วก็เอามาปลูกใส่กระถางตรงนี้ไว้นะคะนี่เพราะว่าตลอดฤดูหนาวหรือว่าหิมะตกกระถางนี่เขาก็จะโอเค ถึงเขาจะบ่โตแต่ก็บ่เป็นหยังเพราะว่าหลังจากหิมะละลายนะคะต้นผักชีของเขาก็จะโตไวมากๆนะคะ แล้วก็สามารถเก็บเมล็ดพันธุ์ได้ก่อนเพื่อนก่อนหมู่เลยนะคะนี่เดี๋ยวแม่จ๋าจะย้ายลงมาใส่นี่นะคะ อันที่เหลือก็คือเอาไว้ในนี่แล้วก็เอาไว้ถ้ากินอย่างประมาณนั้นนะคะ
แล้วค่ะ ประมาณนี้เนาะแล้วก็ที่เหลือตรงนี้เดี๋ยวแม่จ๋าจะขยายปลูกให้เต็มแปลงนะคะแล้วก็เดี๋ยวแม่จ๋าจะปลูกอันนี้พร้อม อันนี้จะเอาไปใส่ตรงนู้นที่แม่จ๋ารื้อออกนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวรอก่อน เพราะว่าต้นไม้ที่เราเอาไปใส่บ่ทันได้ยุบนะคะบ่ทันได้แห้ง อันนี้จะเป็นคะน้าใบหยิกที่แม่จ๋าหว่านไว้เนาะก็อีกจักหน่อยก็น่าจะพอเอาลงแปลงได้แม่จ๋าคิดว่าจะลงแปลงตรงที่แม่จ๋ารื้อดาวเรืองออกนั่นแหละนะคะ ตรงนู้นนี่เอาลงตรงนั้นนะคะ
ก็ไปละค่ะสำหรับคลิปนี้แม่จ๋าก็ต้องขอลาไปก่อนเนาะจังไหนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกๆการติดตามรับชมรับฟังเป็นกำลังใจให้กันนะคะท้ายคลิปนี้ก็ขอให้ FC ของแม่จ๋าทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญไม่เจ็บไม่จนร่ำรวยกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ